อย่ารั้งคนที่ไม่เคยพอ อย่ารอคนที่ไม่เคยมีใจ อย่ารักคนที่เห็นแก่ได้ อย่าร้องไห้ให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ถ้าวันนี้คุณเจอเหตุการณ์ คนไม่ใส่ใจไม่ให้เกียรติคุณ หรือเขาทิ้งเราไป นั่นคือคนที่เขาไม่รักเราแล้ว คนเหล่านี้ไม่เห็นความดีในตัวเรา ในเมื่อเรามีความดีอยู่ในตัวเอง เรามีดีแต่เขาดันไม่เห็นค่า คนที่เสียน้ำตาไม่ใช่เรา แต่ควรเป็นเขา เก็บน้ำตาของเราไว้ให้กับคนที่เรารัก ทุกคนย่อมมีค่าในตัวเอง อยู่ที่ไหนแล้วไม่มีคุณค่าให้คุณเดินออกมา เพราะคุณยังมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่เสมอ ทุกคนย่อมมีคุณค่าในตัวเอง ถ้าคุณอยู่ที่ไหนแล้วคุณไร้คุณค่า ให้คุณเดินออกมาเถอะครับ มันเสียเวลาชีวิต ชีวิตของคุณมีค่าเสมอ ชีวิตของคุณก้าวหน้าได้อีกไกล ต้องอยู่ให้ถูกที่ดีให้ถูกคน รักให้เป็น แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นครับ